สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะ วันนี้เฮากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปของแผ่นดินไหวครับทุกคน ซึ่งคำว่าแผ่นดินไหวครับ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าวันที่ 28 เดือนมีนาคม 2025 หรือ 2568 ครับทุกคน เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาครับทุกคน ที่เมืองมัณดาเลย์ครับ ต้องบอกว่าแผ่นดินไหวนี่คือถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ซึ่งมันส่งผลต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากครับทุกคน เพราะว่าแผ่นดินไหวเนี่ย ก็คือมันมีขนาดแบบว่าความแรงอยู่ที่ 7.7 แมกนิจูดครับทุกคน โอ้โห แรงบ่คิดว่า ทีนี้มันก็อยู่ระหว่างแบบว่า เป็นรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกพร้อม ระหว่างแผ่นเปลือกโลกอินเดียกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียครับทุกคน เป็นแบบแนวรอยเลื่อนสกายอะ พาดผ่านประเทศพม่าครับทุกคน มันส่งผลต่อประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้บางส่วนครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเสียหายจากแผ่นดินไหวนี่ถือซะว่าแบบว่ารุนแรงมากๆเลยครับทุกคน ก็มีผู้สูญเสียแล้วก็ผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนหลายครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นำนะครับนะทุกคน บ่อยากให้เกิดเลย แต่ว่ามันก็ห้ามธรรมชาติบ่ได้ไง ในครั้งนี้ครับทุกคน ใดๆก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าเป็นกระแสในช่วงนี้ ผมก็สิพาทุกคนมาลองเบิ่ง มาลองเล่นแมป Roblox ที่มีคำว่าแบบว่าแผ่นดินไหวกันเบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าเฮาสิเอาชีวิตรอดจากแผ่นดินไหวจั่งใดนะครับเนาะ โอเค แมปนี้ครับ ก็เป็นแมปอย่างที่บอกละ แผ่นดินไหว ซึ่งแผ่นดินไหวครับทุกคน ก็สิสร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก บ่ว่าสิเป็นสร้างความเสียหายให้กับตึกอาคารบ้านเรือนที่บ่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับแผ่นดินไหวโดยตรง ก็อาจสิพังลงมาได้ อย่างเช่นตึกนี่ครับทุกคน ตึกที่กำลังเป็นแบบว่า เขาถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ ตึกแบบว่าตึกอิหยังวะ เกี่ยวกับการเงินนี่แหละ มันพังลงมาครับในระหว่างการก่อสร้าง นี่ล่ะก็คือความสูญเสีย ประมาณนี้ ผมก็บ่อยากสิเว้าปานใด แล้วก็รู้สึกแบบหดหู่กับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากนะทุกคนนะ โอเคครับ ในแมปนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าบ้านเรือนเนี่ยถูกพังระเนระนาดไปเลย บ่ว่าสิเป็นรถ เป็นนั่นเป็นนี่ เสาไฟฟ้า อันนี้คือหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วนะทุกคนนะ จะเห็นได้ว่าถนนนี่เคลื่อนไปหมดเลยครับ บ่ว่าจะเป็นถนนหม่องนี้ครับผม แล้วก็นู่นนี่นั่น อ้าว what เขาโดนขี่หรือเปล่านี่ โอ้โห โดนขี่ แล้วก็ออกไม่ได้ด้วยแฮะ เฮือ เฮือ อันดับแรกเราจะทำการออกก่อนครับผม ตอนนี้คือติดบั๊กนิดหน่อย
เฮ้ย ไอ้ซูจี้ รีบหนีไปซะ พ่อกำลังทำการแบกรับเสาไฟฟ้าไว้ให้ลูกอยู่ ลูกหนีไป พ่อจะหนีจริงๆเหรอ พ่อจะให้หนูหนีไปจริงใช่ไหม ใช่ ไปเหอะน่า พ่อจะไม่ไหวแล้ว ดูเสาไฟฟ้านี่จะล้มทับพ่ออยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห ทุกคนเบิ่ง ขนาดคนที่แบบเลี้ยงสุนัขครับทุกคน เขาฮักหมาปานใด ถึงขนาดแบบว่าเสาไฟฟ้ากำลังสิล้มทับหมา ก็ต้องไปแบบว่าแบกรับเสาไฟฟ้าไว้แทนน่ะ เห็นบ่ นี่แหละคือความซื่อสัตย์ คือความจงรักภักดีระหว่างคนกับสุนัขนะฮะทุกคน มาเบิ่งโซนนี้กันดีกว่าครับ โซนฝั่งนี้ครับ รู้สึกว่าถนนมันสิค่อนข้างที่สิมีความเป็นแบบช็อกโกแลตนิดนึง ก็คือมันมีความเป็นแตกหักครับ อีกฝั่งทางด้านซ้ายมือครับทุกคน ก็จะเป็นอาคารเรียน อาคารบ้านเรือนครับทุกคน ที่กำลังสิตกเข้าไปในร่องลึกของบริเวณลาวาครับทุกคน นี่คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลังแบบว่าประมาณว่าแผ่นดินไหวเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ครับ บ้านผู้ใดนี่ โอ้โห ทุกคน ใต้ดิน โคตรน่ากลัว มีใครอยู่ไหม ข้างในนี้มีใครอยู่ไหมเอ่ย ไม่มีเลยนะทุกคน รู้สึกว่าน่าจะมีผู้รอดชีวิตหรือเปล่าบ่ ตอนนี้ครับทุกคน เฮาทำการหาผู้รอดชีวิตอยู่ครับผม โอ้ my god ไม่ทราบว่ามีใครอยู่หรือเปล่าตรงนี้นะ มองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะฮะ รู้สึกว่าบ้านเมืองนี่ค่อนข้างที่จะพัง เฮ้ย นี่ไง
เอ้ย ช่วยฉันด้วย อุ้ย เมื่อกี้แผ่นดินไหว ฉันเจอแบบหนักหน่วงมากเลย ฉันขี่รถมาเมื่อกี้นะ แผ่นดินมันยุบยับยุบยับ เหมือนมีชีวิตแน่
อุ้ย มันก็แหงละสิ แผ่นดินไหวสิ เอาละ ขึ้นรถได้ไหม ขึ้นได้นะฮะ แต่ว่าไปไม่ได้ โอ้โห ทุกคน สภาพบ้านเมืองนี่คือพังไปเบิดเลยอะ เชี่ย แม้ขนาดปั๊มน้ำมันครับผม เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ ปั๊มน้ำมันเขาพังอะ เอาจริง แล้วข้าง โอ้โห รอยแยกสกาย ทุกคน ข้างใต้นี่รอยแยกสกายครับผม อุ้ย มีลาวาด้วยแฮะ ผมคิดว่านะ รอยแยกสกายที่พาดผ่านระหว่าง ที่พาดผ่านใจกลางของประเทศพม่า ผมคิดว่าในอนาคตจั่งใดประเทศพม่าก็ต้องแยกออกเป็นสองส่วนแท้แน่นอนครับ ผมคิดว่าร่องที่มันแยกออกนะ อาจจะกลายเป็นมหาสมุทรก็ได้ ก็น่าคิดอยู่นะทุกคน และอีกฝั่งด้านหนึ่งครับทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นรถขนน้ำมันกำลังล้มครับ แล้วก็มีความเป็นแบบสิปะทุปะเทอะขึ้นมานะทุกคนนะ เราเข้าไปใกล้ตายไหมเนี่ย ไม่ตายนะ โอ้โห สงสัยมันกำลังจะเกิด ใกล้จะระเบิดเต็มที่นะฮะทุกคน เอาละ เข้าไปในปั๊มน้ำมันก่อนแล้วกัน หวังว่ามันสิระเบิดนะทุกคนนะ โอ้โห แล้วใครเนี่ย เติมน้ำมันเหรอสาวน้อย
โอ้ ตายแล้วค่ะ พอดีจะมาเติมน้ำมันนะคะ ไม่มีพนักงานปั๊มสักคนเลย ไม่ทราบว่าจะไปไหน หายไปไหนคะเนี่ย
โอ้ย สภาพอย่างนี้พนักงานปั๊มไม่อยู่แล้วแหละน้องเอ้ย เติมเองเหอะ
ค่ะ
โอเคครับทุกคน เฮาสิเข้าไปในร้านสะดวกซื้อครับผม ร้านสะดวกซื้อ โอ้ เข้าบ่ได้ ร้านสะดวกซื้อค่อนข้างที่สิแบบบ่พังนำเขานะทุกคน คิดว่าวิศวกรออกแบบร้านสะดวกซื้อดีที่สุดนะทุกคน คิดว่าออกแบบมาดีไม่พังสักนิดเลยนะฮะ ฝั่งทางด้านนี้ครับทุกคน ถนนก็ออกแบบมาดีอยู่นิดนึง หม่องนี้บ่พังเลยครับ แต่ว่าตรงนี้ครับผม หม่องปั๊มน้ำมันฝั่งข้างหน้านี่คือเละไปเบิดแล้ว โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะฮะ แผ่นดินไหวนะฮะทุกคน มาอีกโซนหนึ่งครับผม โซนฝั่งนี้ครับ เสาไฟฟ้าก็เริ่มพังหมดเลยครับทุกคน นี่เห็นบ่ มันล้มไปฝั่งนั้นหมดเลย รถก็คือระเนระนาดครับทุกคน โอ้โห เอาจริง มื้อเนี่ยวันที่ 28 มื้อนี้ผมอัดงานวันที่ 28 เดือนมีนาคม 2568 ครับทุกคน ไถฟีด TikTok ไถเฟซ ก็ไปพ้อแบบแผ่นดินไหวมากมายครับ ถือซะว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเลยก็ว่าได้ เพราะว่ากรุงเทพปกติเนี่ย มันสิบ่เกิดแผ่นดินไหวแม่นบ่ แล้วทีนี้ขนาดสิเกิด แล้วทีนี้คิดเบิ่ง คลิปที่ผมเห็นต่างๆนานา บ่ว่าสิเป็นตึกมหานคร สะพานแขวนแหม มันมีความแบบสั่นเอียงไปเอียงมานั่นล่ะ คือมันได้รับแรงกระทบ แรงผลกระทบจากแผ่นดินไหวจากพม่านะทุกคนนะ คิดเบิ่งขนาดอยู่ไกลๆมันยังส่ำนี้ ส่วนจุดเกิดเหตุอยู่ประเทศพม่า เมืองมัณฑะเลย์สิขนาดใด ก็ถือว่าน่ากลัวนะทุกคนนะ จดบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ไปเลย อุ้ย ทุกคนฟังนี่ครับ อุ้ย เป็นอะไรไหมพี่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนติดอยู่ข้างใน
ไม่ว่าจะเรียกร้องให้ช่วยเท่าไหร่ก็ไม่มีใครช่วยเธอได้นะ บอกเลย โรงเรียนหรือเปล่าวะ น่าจะแม่นครับผม โรงเรียนอีหลีครับผม อุ้ย ตรงนี้ก็รอยแยกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มันแยกมาฮอดพี้เลยวะครับทุกคน
เฮ้ย ฉันเล่นม้าหมุนเมื่อกี้น่ะ มันแยกฟึบต่อหน้าต่อตาเลย ถ่ายทันไหมเฮ้ ถ่ายทันอยู่ค่ะ
ขนาดแผ่นดินไหวยังจะติดคอนเทนต์อยู่ <laughs> และในขณะแบบนี้ครับทุกคน ยังมีคนแบบสไลเดอร์ลงมา โอ้โห สไลเดอร์ตกมานี่ก็ตายเลยเด้นี่ เอาจริง ว้าว น่ากลัวอยู่นะทุกคน ขึ้นมาหม่องนี้ครับผม นี่ สิพาไปอีกหม่องหนึ่งครับ หม่องนี้เป็นถนนที่แบบโดนยกขึ้น โดนยกโตนะทุกคนนะ ว้าว สุดยอด และบ้านหลังนี้มีหยังเกิดขึ้นบ่นี่ บ้านหลังนี้ถือว่าปลอดภัยครับผม เลิศ และอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปบริเวณฝั่งนี้ครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มีอะไรไหมเอ่ย ฝั่งทางด้านนี้ครับ รู้สึกว่าจะเป็นหินนะคะทุกคนนะ แล้วก็บ้านแบบยกพังระเนระนาดหมดเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนขึ้นไปหม่องถนนฝั่งนี้ครับ จึ๊บ ขึ้นไปเลยนะฮะ ฮึบ อุ้ย ทุกคน ถนนคือมันแบบแหว่งไปเบิดเลยอะทุกคนเห็นบ่ น่ากลัว อ้าว what ตาย โอเคครับทุกคน แมปนี้ก็สิประมาณส่ำนี้ครับ เป็นการสำรวจหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวมาแล้วนะฮะทุกคนนะ ก็สิเห็นได้ว่าซากปรักหักพังของเมืองนี่คือพังระเนระนาดหมดเลยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวสิไปลองเล่นอีกแมปแมปหนึ่งครับทุกคน เป็นแมปแผ่นดินไหว มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเฮาสิเอาตัวรอดจั่งใด แต่ก่อนที่สิเข้าไปเล่นครับ ต้องอธิบายก่อนว่าคันเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บ เห็นเขาว่าแนะนำก็คือให้เฮาเข้าไปลี้ใต้โต๊ะ เพื่อบ่ให้สิ่งของจากเพดานตกลงมาใส่หัวเฮาครับทุกคน หรือออกไปจากตึกที่เฮาอาศัยอยู่เพื่อไปที่โล่งๆครับทุกคน เพื่อป้องกันบ่ให้เกิดตึกถล่มทับตัวเฮาครับทุกคน นี่คือวิธีการป้องกันอันตรายจากแผ่นดินไหวครับ ถือซะว่าน่ากลัวสุดๆเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งแมปอื่นกันดีกว่าครับ อุ้ย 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 โคลงเคลง โคลงเคลงนิดหน่อย เอ้ย เอ้ย และนี่ก็คือแมปจำลองภัยพิบัติแผ่นดินไหวครับผม ก็เสิร์ชไปเลย แผ่นดินไหว ก็สิสามารถเข้ามาเล่นแมปนี้ได้ เฮาสิรับบทเป็นว่า ผู้ที่อยู่ในตึกแห่งหนึ่งครับกับหมู่เฮาอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย มันสั่นรุนแรงมากเลย นายมัวแต่พูดเอ้ย รีบออกไปข้างนอกเร็ว จะออกไปยังไงนะเพื่อน โอ้โห มันสั่นแรงมาก
นี่คงไม่ใช่ 7.7 ริกเตอร์แล้วผมว่าน่าจะเป็น 10.10 ริกเตอร์ แล้วจะออกยังไงล่ะเนี่ยเอ้ย โอ้ไม่ได้การแล้วตอนนี้นะฮะรู้สึกว่าแผ่นดินมันจะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม รู้สึกว่าเข้าของภายในห้องเฮานี่คือพังระเนระนาดหมดเลยครับผม โอ้ my god โอ้ my god มันสั่นแบบโคลงเคลงโอ้โหทีวีก็โดนสั่นแม้มันเออมันไม่ได้ถอดปลั๊กออกเลยนะฮะ จะไฟช็อตเราตายห่าไปเลยไม่รู้เนี่ยอุ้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 ย
เอ้ย ไม่รอดแน่พวกเราไม่รอดแน่
เออแบบนี้ก็สิประมาณส่ำนี้ครับผมก็สิเขาก็ออกไปบ่ได้ละเขาก็ต้องวนเวียนอยู่ในห้องไงครับ ทุกคน เอ้ยว่ามันสั่นบักแฮงอ่ะเห็นบ่ทุกคน อันนี้ผมว่าน่าจะแบบหลายริกเตอร์นะทุกคนเอาจริง เบิ่งทีวีเฮาก็บ่ทันได้ถอดปลั๊กออกเลยครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคลงเคงแบบนี้ เวียนหัวตาย เห็นคนไทยหลายคนว่า แผ่นดินไหวครั้งแรก ทุกคนในประเทศไทยเปิดทุกคนอ่ะที่โดนอ่ะ เวียนหัวเหมือนทุกคนครับทุกคน บางคนก็ว่าหน้ามืดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ โดยที่จริงแล้วมันเกิดจากแผ่นดินไหวนะฮะทุกคน บางคนก็ว่าเวียนหัวนอนหน่อยเออ บางคนก็ว่าน้ำในหูบ่เท่ากัน ที่แท้กับแผ่นดินไหวครับผม อุ้ยออกไปไม่ได้ครับผมอือฮือแล้วเพื่อนเราคนนึงไปไหนแล้วเนี่ย หรือว่าเขาต้องเปิดตรงนี้หรือเปล่า มันเปิดบ่ได้อะเอาจริง แล้วเขาจะออกไปยังไง ชิบหายละ โอ้โอ้โอ้ my god เอาจริงก็เวียนวินนั่นแหละทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเบิ้ง map อื่นกันดีกว่าครับ มันมี map อื่นที่แบบประมาณนี้แหละ
อุ้ยอุ้ยอีกแบบหนึ่งครับผมเอ้ยเอ้ยโอ้ย my god มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยเอ้ย ฉันกำลังนั่งคลี่อยู่ดีๆ แล้วบังเอิญมันแบบมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ฉันก็นึกว่าฉันเวียนหัวที่ไหนได้ แผ่นดินไหวนะน้อง โอ้โห เอาแล้วกันตอนนี้นะรู้สึกว่าโคลงเคลงมันอย่างมาก มันจะออกจากห้องยังไงพี่ พี่ยังไงยังไง โอ้โห มันโคลงเคลงมันเวียนหัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วทุกคน เอาแล้วทุกคน ดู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 ผ้าม่านมีความแบบโหลงเหลงนะฮะทุกคน
เฮ้ย SGOT LAND มัวแต่พากย์รีบหาทางออกกันจะดีกว่านะก่อนที่เพดานมันจะถล่มใส่หัวนาย
เราจะออกยังไงล่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยออกไม่ได้นะฮะทุกคน เอาละไง เอาละไง ผมบ่รู้ว่าเหตุการณ์จริงมันจะเป็นแบบนี้บ่ดิอาจจะเป็นแบบนี้แหละ หมูคนหนึ่งออกจาก map ไปแล้วครับผม <laughs> เขากลัว
อีกไม่นานฉันก็จะออกจาก map เหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ย มันออกไม่ได้ทุกคน อันนี้ก็เป็นการจำลองภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะฮะทุกคนนะ กระสีบ้านจำนี้ครับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆนะ เอาจริงๆทุกคน มันแบบ ถ้าคนบ่เคยพ้อบ่เคยเจอมันก็สิบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเออ เอาจริงๆตอนนี้ครับรู้สึกว่ามันเริ่มสิบรรเทาความแบบโคลงเคลงน้อยลงกว่าเก่าเรื่อยๆแล้วฮะทุกคนนะ เริ่มเซาแล้ว เริ่มเซาแล้ว
โอ้ย น่ากลัวมากเลยนะเนี่ยเอ้ย โอ้ย มันจะสั่นอะไรกันนักกันหนาเลยเนี่ย ฉันเวียนหัวหมดแล้วเออ
ชื่ออะไรอ่ะ ยิมมี่เหรอ ยิมมี่นะฮะ เออ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่า เฮาเล่นไปเฮาก็เริ่มเวียนหัวไปแล้วนะ เฮ้ย ออกบ่ได้อะ ถ้ามันออกไปได้นี่คือสิม่วนมากๆ เลยนะทุกคนนะ โอเคครับ แมปก็สิประมาณส่ำนี้นะทุกคน ก็ลองมาเล่นเบิ่งได้ ชื่อไปว่าแผ่นดินไหวนะฮะทุกคน ก็สิได้รับรู้ความบรรยากาศที่แบบว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ คันเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะทุกคนนะ ก็สิแบบว่าส่ำนี้แหละ น่ากลัว บ่ได้เชื่อ บ่ใช่เรื่องตลกๆ เลย อันนี้คือแมปสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนี้ครับผม มาลองเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าสิเกิดหยังขึ้น อันนี้ก็แมปเหมือนกันนั่นแหละ เขาบอกว่าแผ่นดินไหวจะถูกตรวจจับโดยเซสโมเมเตอร์ใน 50 วินาที มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าหลังจาก 50 วิไปแล้วมันสิเกิดหยังขึ้น ผมคิดว่าต้องเกิดแผ่นดินไหวแน่นอนนะฮะทุกคนนะ เอาแหละ ในห้องเฮาครับ มีขนมพร้อมครับผม มีคุกกี้ มีน้ำดื่ม มีน้ำอัดลมนะฮะ มีโทรศัพท์ แล้วก็มีตุ๊กตาหมีนะฮะทุกคน แล้วก็มี เขาเอิ้นว่าหยังว่าดอกไม้พร้อม เลิศ เอ๊ะ รู้สึกมันแปลกๆ ผ้าม่านมันทำไมรู้สึกวิวๆ แปลกๆ นะฮะทุกคน แล้วก็หม่องนี้ครับ เป็นตู้โซนวางแก้วของเฮานะฮะทุกคนนะ สีใสเลยนะฮะ แล้วโซนนี้นะฮะ เป็นโซนหนังสือของเฮาครับ อันนี้จะเป็นพวกแบบว่าหม่องห้องนั่งเล่นนะทุกคนนะ คันแมปนี้หรือคลิปนี้ถ้าผมเว้าผิดพลาดจั่งใดก็ต้องขออภัยนำนะทุกคนนะ เอาละ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าจะเกิดหยังขึ้น สาม สอง หนึ่ง อุ้ย มีทางการแจ้งเตือนมาว่า คำเตือนจากแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวคาดว่าจะรู้สึกในพื้นที่ของคุณภายใน 20 วินาที ไม่ทราบความเข้มข้นของการเขย่า <laughs> มาเว้าคือจั่งเขาสิเติมน้ำเติมสารอิหยังแบบนี้ล่ะ ความเข้มข้นพุ้นเด้ แทนที่สิว่าความอันตรายจากริกเตอร์ต่างๆ นานานะฮะทุกคน โอเค อันนี้ทางการแจ้งเตือนมาแล้วครับผม มาดูกัน เริ่มสั่นแล้วนะฮะทุกคน อุ้ย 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 มันมา โอ้โห มันมาพร้อมกับไฟดับ ไฟดับแล้วก็ฟ้าผ่า อุ้ย มันมาแบบครบรส ครบรสรสชาติ เฮ้ย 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 สั่นแล้วฮะทุกคน โคลงเคลงไม่เบา แล้วเปิดประตูไม่ได้ด้วย โอ้โห อุ้ย เชี่ย เชี่ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย พังหมดเลยนะผม เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว อันโคมไฟของเรานี่ก็ไม่ได้มาตรฐานนะฮะทุกคน ซื้อจากลาซาด้า เอื้อ เอื้อ สั่น สั่น สั่นในวันที่ดื้อ อะชึบ อะชึบ อะโชะ อะเชะ ผมคิดว่าหนังสือบ่น่าจะพังนะทุกคนนะ เพราะว่าหนังสือเขาตอกตะปูอย่างดี ตะปูจากตะปูไม้ <laughs> อันนี้ครับทุกคน บ่ถอดปลั๊กอีกแล้ว เลยไฟเลยสิดูด ถอดได้บ่นี่ เชี่ย ถอดบ่ได้ เอาละครับ ตอนนี้ครับ รู้สึกว่าสั่นบ่แฮงครับผม แต่เสียหายเลยคือแก้วของครับ ตกแตกไปแล้วครับผม แต่ว่าอาหารของเราก็ยังอยู่ดีอยู่ มีแค่ตุ๊กตาหมีเท่านั้นที่คลาดเคลื่อนนิดหน่อย โอเค อันนี้เราออกไปข้างนอกได้ไหม ไม่ได้นะฮะทุกคน โอ้ย น่ากลัวมากเลย ก็สิประมาณส่ำนี้ครับ สำหรับแมปทั้งสามแมปในครั้งนี้นะครับ รวมแมปนี้เป็นสี่ครับทุกคน ก็เป็นแมปเกี่ยวกับแบบจำลองภัยพิบัติแผ่นดินไหว ทุกคนก็สิมาส่ำนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับ ก็คือต้องรอติดตามนะครับว่าจะเกิด aftershock หรืออิหยังตามมานะครับนะทุกคน ถึงแม้สิผ่าน aftershock มาแล้วก็ยังคงต้องระวังอยู่ดี เพราะว่าบางทีน่ะแผ่นดินไหวไปแล้วแม่นบ่ อาจจะมีแบบรอยร้าวรอยหยังของตึกนะครับทุกคน ไผที่ขึ้นไปนี่อาจจะลังเลว่า เออ กูนอนไปแล้วมันสิพังลงมายามใดก็บ่รู้นะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับทุกคน เพราะว่าหลังจากเนี่ยอาจจะเกิดมาอีกก็ได้ หรืออาจจะบ่เกิดก็ได้ ก็ต้องรอติดตามข่าวสาร อย่างที่บอกล่ะ ประเทศไทยมันบ่มี SMS แจ้งเตือนขึ้นมาว่าแผ่นดินไหวจะเกิดเหมือนประเทศญี่ปุ่นครับทุกคน ญี่ปุ่นนี่แผ่นดินไหวมาปุ๊บ SMS แจ้งเตือนขึ้นโทรศัพท์ทุกคนเลยนะ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีที่สุดที่ญี่ปุ่นแบบว่า จั่งใดวะ ที่ญี่ปุ่นรองรับอะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ ผมคิดว่าต่อจากนี้คงสิบ่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็บ่อยากให้มันเกิดแหละ เพราะว่ามันแบบสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนครับทุกคน แล้วก็สูญเสียทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตมากๆเลยนะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ก็คือวันที่ 28 เดือน 3 2568 ในเวลาบ่าย 1 20 นาที ถือว่าเป็นอิหยังที่น่าตกใจอยู่นิดนึง แรงมาก 7.7 ริกเตอร์ โอ้ย น่ากลัว มื้อแลงเลยสิฝันร้าย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย